ครับผมสวัสดีครับผม
เอามาแล้วค่ะ สวัสดีมาเองมาแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เนาะ
มาแล้วพี่น้อง
ชัดเจนบ่พี่น้องเสียงชัดเจนบ่ เอา
ตามได้เลยนะ
สิ้นสุดการรอคอยครับ เนาะ
ที่สุดหรอประมาณ
ที่คอยรอหรือว่ารอคอย เนาะ
รอคอย
7 งวดซ้อนพี่น้อง
เพิ่นว่าจังซั่นละ
ตะกี้ไปอยู่ไสมา
เพิ่นบ่อยากบอก เพิ่นว่า ให้มาแล้วก็เอาโลดแล้วแต่สิมักบ่มักก็คือ
แล้ว
หลับหูหลับตาเปลี่ยนไปเลย
หลับตาซื้อรวดแต่ว่าเขาเจ้าหลับตาซื้อนี่7
หลับตาเลย
งวดซ้อนแล้วพี่น้อง
ตัวนี้หลับตาหลับตาหยิบ
หลับตาซื้อมา7 งวดแล้วทีนี้อย่าได้มาสดสดร้อนร้อนพี่น้องว่าได้มีเวลาทำคลิป
ค่ะ
เห็นแอดมินเจี๊ยบไล่สด
ค่ะ
ก็เลยฝากกันเลยเพราะว่าบ้านฮอดเฮียนฮอดซ่านอยู่ เพิ่งออกจาก
ยังไม่ได้มา
ปูห้วยจางพี่น้อง เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากำลังเดินทางแต่ว่าก็เลยเพิ่นโทรเขามาสายดวงสายตรงมาเลย
โอ้มาแล้ว
เลขลับนี่แหละ
ค่ะ
เอาเลยมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ
ค่ะ
งวดนี้งวดที่8เพิ่นว่าเอาจ่อๆกันเลย
ค่ะ
เนาะ
ถ้าเขาเนาะถ้าเขาก็จะเป็นงวดที่8พี่น้องมาดูเฮาสิเป็นยังไง
ถ้าเข้าถ้ามา
ค่ะ
เพิ่นให้ไว้เนาะ เพิ่นให้ไว้คู่เดียวแม่นบ่เมื่อเฮาไปทำคลิปแม่นบ่
ให้1กับ5
ให้15ไว้
ค่ะ
คู่เดียว
ค่ะ
เนาะ แต่ว่า3 ตัว มื้อนี้โทรมาแต่เช้าพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
11 โมงเด้อเพิ่นว่า
น่ะ11 นาฬิกาเดี๋ยวเขาก็เช็คเขาก็รอเอง
11 นาฬิกา
มันก็ ค่ะ
คนโทรถามมานึ่งทึ่งเถิดพี่น้อง เอามาด่วนๆ
ค่ะ
แจ้งข่าวมาแล้ว อดใจรอสัก
เอามาแล้ว
เอาเพื่อได้โชคได้มานำกันพี่น้องเลขตัวนี้
ค่ะ
ซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็ต้องซื้อ เพราะว่าเขาเจ้าว่าบ่ต้องถาม บ่ต้องถามว่ามาแต่ไสมาแบบใดผู้ใดให้มา เลขกองสลากบ่หรือว่าเลขครูบาอาจารย์หรือเลขซักเลขส่ง บ่ต้องถามเพิ่นว่า
เป็นว่าบ่ต้องถาม
ซื้อรถเพิ่นว่ารับหูรับตาซื้อเพิ่นว่าสั่นเด้อ
รับตา รับตาหยิบไปเลย
แต่ว่าได้มา3 ตัว2 ชุด งวดนี้
บ่เป็นสองชุดบ่งวดนี้
3 ตัวมี2 ชุดครับ
เอามีสองชุดสองชุดกับปล่อยไปสองชุดตัว
และ มี2 ชุดแต่ว่ามันเป็นชุด เน้นกับชุดรองชุดกันนั่นแหละ
โอ้เป็นไหนอยู่ ค่ะ
ชุดแรก
ชุดแรกอ่ะ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
เอา ฟังแล้วก็
อันนี้ทีมงานก็ยังไม่รู้เลยนี่ ทีมงานก็ไม่ได้รู้อยู่นี่
ฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
งวดนี้งวดที่ 8 ถ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวสองชุดครับ ชุดแรกครับ 715 ครับ ข่อยละขาอ่อนพี่น้อง ขนคิงลุกยับยับ
โอ้ 715 ที่เพิ่นมาฮ้องบอกเขา 715 เนาะ ที่ว่าให้ไว้ 1 กับ 5 น่ะบอก
เพิ่นให้ไว้ 1 กับ 5 แต่ว่าชุดสามตัวเพิ่นมาให้ 715 ครับ
สวัสดีค่ะป้าพักค่ะ เจ็ด
แอดมินจนเหลือเลยพี่น้อง เพราะว่าฝันได้ 751 ซะดิ ตั้งแต่ต่องวดพุ้นทีนี้พี่น้อง โอ้ย ข่อยคิดเอาไว้หน่อยแค่เนาะ บาดนี้เฮ็ดจังได๋บาดนี้ เออ 715 ชุดแรกครับผม ชุดที่สอง
ชุดที่สองอ่ะ ชุดที่สอง
753 คุ้นๆ บ่ตัวนี้ คุ้นๆ บ่
คุ้นๆ
753 พี่น้อง อาจารย์เตี้ยอยู่วัดห้วยจาง 7 7 7 7 7 7 7
เจ็ดมา
เจ็ดมา
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ
753 735 มันตรงกันมากๆ เลย ชุดแรก 715 ชุดสอง 753 นะพี่น้องนะ เลขลับมีที่มา ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องค้น เนาะ ชนอย่างเดียวเพิ่นว่า เนาะ เขาเจ้าก็เลยว่า ตัวที่เน้น เน้น เน้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือ 715 ให้วงกลมไว้เลย
เอาวงกลม
715 ให้วงกลมไว้เลย เนาะ แล้วก็เพิ่นก็ตัดให้มา ตัดสองตัวให้มาก็คือ 71 75 15 เนาะ 71 75 15 แล้วก็ 53 นั่นแหละ เพราะว่ามันตัวเดียวกัน จับคู่ได้อพี่น้อง จับคู่ แต่ว่าเขาเจ้าเคยให้สามตัวตรงๆ เลย
คือที่มาสามตัว
เนาะ 715 ชุดแรก ชุดเน้นตัวนี้วงกลมไว้เลย แล้วก็ชุดรอง 753
753
ได้ยินบ่พี่น้อง ตัดให้เพิ่นแหน่เด้อ ตัดให้เพิ่นแหน่เด้อ
ตัดให้เพิ่นแหน่พี่น้อง เดี๋ยวจะใช้กล้องหลัง
71
กล้องหลังพี่น้อง
71 75 15 53 ได้สี่ชุด สี่คู่
เอา
เนาะ เลขลับมีที่มา
เห็นไหม ชุดเน้นพี่น้อง ชุดเน้น หาคู่เน้น แล้วแต่เขาจะตัดแบบไหน แต่เพิ่นจะตัดมาให้แบบนี้
ตัดแบบใดก็ไม่รู้ เพิ่นตัดให้ก็คือเพิ่นเน้นด้วย 715 ตัววงกลมเลย
ค่ะ
ชุดรอง 753 75 ตรงกันสองชุดเห็นบ่ 75 แล้วก็ 71 แล้วก็ 53 แล้วก็ 15 มีแค่นี้ครับ เนาะ ให้มาด่วนๆ กันเลยพี่น้อง โอ้ย ข่อยมาเสียดายคักแท้ ข่อยพันว่าฝันได้ 751 ซะนี่อยู่นี่ โอ้ย
ชอบก็จัดครับ ก็ผ่าน โอ้ มากันด่วนๆ
จะมาบ่พี่น้อง จะมาบ่ คันมานี่ก็ โอ้ สุดยอดมากๆ เลย งวดนี้งวดที่ 8 เพิ่นว่า เนาะ เตรียมตัวรับทรัพย์พี่น้อง เอา อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อ ให้เป็นแนวทาง มักกะจัด ขัดกะผ่านนะ ซื้อบ่ทันกะฟังซื่อๆ ก็ได้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะ ให้กำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ เลขลับมีที่มา
ค่ะ
ด่วนจวดเนาะ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องค้น ฟันธงมาแล้วพี่น้อง